ศาลรัฐธรรมนูญมีมติไม่รับคำร้องกรณีนายวัฒนาอัศวเหมอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองหนึ่งสาม โดยนายยุทธชัยเข็มเฉลิมผู้รับมอบฉันทะกล่าวอ้างว่าการกระทำขององค์คณะผู้พิพากษาศาลแขวงดุสิตในการพิจารณาและพิพากษาคดีอาญาคดีหมายเลขดำที่ สองห้าสี่ทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คดีหมายเลขแดงที่ สามห้าศูนย์หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และการกระทำขององค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาในการพิจารณาและพิพากษาคดีอาญาคำพิพากษาที่ สี่ศูนย์หกแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตราสามมาตรา สองแปด วรรคสาม และมาตรา หนึ่งแปดแปด ประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ และประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สามสิบแปด วงเล็บสี่ และมาตรา หนึ่งแปดห้า วรรคหนึ่ง หรือไม่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องผู้ร้องกล่าวอ้างว่าการกระทำขององค์คณะผู้พิพากษาศาลแขวงดุสิตและองค์คณะผู้พิพากษาศาลฎีกาในการพิจารณาและพิพากษาคดีอาญาหรือขัดแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตราสามมาตราสองแปดวรรคสามและมาตราหนึ่งแปดแปดประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบและประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราสามสิบเก้าวงเล็บสี่และมาตราหนึ่งแปดห้าวรรคหนึ่งเมื่อข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องปรากฏว่าผู้ร้องยื่นคำร้องเกิน เก้าสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งความเห็นของผู้ตรวจการแผ่นดินหรือวันที่พ้นกำหนดเวลาที่ผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญกรณีไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดังนั้นผู้ร้องไม่อาจยื่นคำร้องดังกล่าวต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเป็นเอกฉันท์สั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย